สวัสดีรอบบ่ายวันพุธนะครับ วันนี้ทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับได้ส่งมอบรถในการติดตั้งแก๊สอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น voyager นะครับเครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ ตระกูลไครสเลอร์พวกตระกูลจิ๊บเชอร์กีอะไรพวกนี้นะครับ เครื่องยนต์6 สูบนะฮะอุปกรณ์เดิมนะครับ อุปกรณ์เดิมหมดอายุในการใช้งาน นะครับ เนื่องจากติดตั้งมาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ตั้งแต่ปี 55 ดูจากสติกเกอร์อุปกรณ์เดิมนะครับ อุปกรณ์ชุดใหม่ที่ติดตั้งลงไปนะครับ ใช้แบรนด์ของ AG นะครับ เป็น AG รุ่นที่ใช้งานจะเป็น AG รุ่น Scenic Pro 6 สูบ นะครับ Scenic Pro 6 สูบ แล้วก็เลือกใช้หัวฉีดชนิดแยกนะครับ ตัว 1.9 โอห์มนะครับตำแหน่งเจาะเนี่ยใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ เราไม่ได้เจาะใหม่นะครับ แต่ใช้เป็นหัวฉีดชนิดแยก แล้วทำเป็นอะแดปต่อนะครับ ส่วนกรองตัวนี้เดี๋ยวทำขายึดขึ้นมานะครับกำลังเพิ่มเติมงานนิดหน่อยนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้อยู่ในแนวที่สวยงาม แล้วก็ส่วนหม้อต้มนะฮะหม้อต้มก็ใช้เป็นตัว 240 แรงนะครับเหลือ นะครับเหลือในการใช้งานลองขับแล้วทดสอบงานนะครับรถขับดี วิ่งดีเปรียบเทียบใกล้เคียงกับน้ำมัน ส่วนถังนะครับ ของเดิมเนี่ยใช้เป็น 75 ลิตรนะครับ 75 ลิตร แต่เจ้าของรถแจ้งว่า ขอเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาจากเดิมก็จัดเลยครับแคปซูล 96 ลิตร วิ่งยาวๆไป เติมแก๊สได้อยู่ประมาณเมื่อกี้ไปเติมอยู่ประมาณ 70กว่าลิตรนะครับ 76 ลิตร เกือบ 80 ลิตรนะครับ ก็เติมแก๊สแถมแก๊สให้ 1 ถังนะครับ แก๊สเต็มถังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับ ทีมงานอำไพเซอร์วิส 081304 นะครับ 9489 0869017271 ครับช่างต้นครับ